เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Mister หนึ่งเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟไทยนะครับของเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับวิธี register นะมันก็จะบอกอยู่นะ นี่ register แล้วก็ password ครั้งเดียวนะผมเหมือน login นั่นแหละครับแทนจะเป็น register นะผมอ่ะ เป็นเซิร์ฟของคุณอิดเกมนะผมอันนี้ก็จะเป็น parkour นะครับ parkour อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกก็คือกระโดดนะครับผมตรงกระโดดนะนี่ เดี๋ยวเจ้า lag ครับเดี๋ยวจะกระโดดให้ดูนะครับ ปึ๊บ ตรงกระโดดต้องกระโดดให้สนุกนะครับผม นี่ อืมกระโดดตรงสูงไปเก็บภาพเอาไว้ทำปกคลิปดีกว่า นะครับนี่เอาปกคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ขอปิดแชทก่อนนะครับ ทำปกคลิปแม่งตรงนี้เลย ปั๊บอ่าถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บโอ้โหตก ไม่เป็นไรนะผมโอเคตอนอันนี้ล่ะ Over Admin It Game นะครับผม Staff นี่ครับ ก็อ่านกันเอาเองนะครับผมอันนี้ล่ะ อาชีพนะครับพวกอาชีพนะครับผมมา Job ก็คืออาชีพ อันนี้ ถ่ายชมวิวภาพมุมสูงนะครับก็จะอยู่บนฟ้านี่เนี่ยก็อ้าว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ปกติมันจะเกิดบนฟ้านะครับถ้าถ่ายภาพมุมสูงนะครับก็ลองเกิด นะครับผมมาก็ไปดูแล้วอันนี้ล่ะ Tap to craft money กดเพื่อดูเงินนะครับผม นี่ ชื่อเรา shop นะครับตรง shop เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้ล่ะหากจะช่วยเติมเซิร์ฟกดเพื่อดูข้อมูลนะครับ ใครที่จะช่วยเติมเซิร์ฟนะครับผม ผมก็จะพาไปดู โซน warp กันก่อนเลยนะครับผมมานะครับก็จะมีหนึ่งวิหนึ่งนะครับก็ต้องรอคนมาแตะนะครับผมตรงนี้ อันนี้ล่ะ money โว money นะครับก็คือเงินนะครับอันนี้ก็คือ HomeZone นะครับสกายวอลหายไปไหน นะครับผมก็จะมีประมาณนี้แล้วเนาะ หมดแล้วนะครับผม โอเคครับใครชอบคลิปนี้กด Like นะครับช่วยกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยไปละ